Honda CBR150R ปี 2026 มอเตอร์ไซค์ที่ไม่ได้แค่ขับเคลื่อน แต่มันจุดประกายความหลงใหลในความเร็วอย่างแท้จริง คันนี้ไม่ใช่แค่รถสปอร์ต 150cc ทั่วไปแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังเทคโนโลยีและดีไซน์สุดดุดันที่รวมไว้ในคันเดียว หากคุณเคยฝันอยากเป็นเจ้าของบิ๊กไบค์สปอร์ตที่มี DNA จากสนามแข่งของ Honda แต่ยังคงใช้งานได้จริงในทุกวัน CBR150R รุ่นใหม่นี้อาจเป็นคำตอบของคุณ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง WA Auto Review และถ้าคุณเป็นผู้ชมใหม่อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมรีวิวรถจักรยานยนต์และรถยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลกได้ที่นี่ Honda CBR150R ปี 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่าง CBR 500R และ CBR 650R ตั้งแต่แรกเห็นก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือรถที่เกิดมาเพื่อความเร็ว ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่มีความเฉียบคมและดุดันทำให้ด้านหน้าดูโฉบเฉี่ยวแบบสปอร์ตสุดขีด การจับคู่สีแดงดำลงตัวอย่างหรูหรา สะท้อนทั้งความแรงและความพรีเมียม ถังน้ำมันทรงกล้ามเนื้อถูกออกแบบให้รับกับเบาะอย่างลงตัว ทั้งสวยงามและช่วยให้ผู้ขี่นั่งได้สบาย ทุกจุดบนตัวรถตั้งแต่แฟริงไปจนถึงท่อไอเสีย แสดงให้เห็นถึงความประณีตในงานประกอบของ Honda เมื่อมองใกล้ๆจะเห็นโครงสร้างเฟรมเหล็กแบบ diamond frame ที่แข็งแรงแต่น้ำหนักเบาทำให้รถคล่องตัวและควบคุมง่ายระบบกันสะเทือนถือว่าอยู่ในระดับหัวแถวของคลาสนี้ ด้วยโช้คหน้าแบบ upside down ที่ช่วยให้ทรงตัวดีขึ้นและให้ความรู้สึกเหมือนขี่บิ๊กไบค์จริงๆ ส่วนด้านหลังใช้โช้คเดี่ยวโมโนช็อคที่ให้ความนุ่มนวลทั้งในเมืองและทางโค้ง ใต้แฟริงสุดโฉบเฉี่ยวนี้คือเครื่องยนต์ 1 สูบ DOHC 149cc ระบายความร้อนด้วยน้ำให้พละกำลังประมาณ 17 แรงม้าและแรงบิด 14.4 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ให้ความรู้สึกเรียบ เนียนและตอบสนองได้ดีโดยเฉพาะช่วงรอบกลางถึงสูงมาพร้อมเกียร์ 6 สปีดและคลัตช์แบบ Assist and Slipper ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลไม่สะดุด ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือทางไกลก็ให้ความรู้สึกสบายและมั่นใจ การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำการเร่งแซงต่อเนื่องและเกียร์เข้าได้เนียนจนรู้สึกถึงคุณภาพแบบ Honda แท้ๆ ด้านการควบคุมก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน ด้วยน้ำหนักที่เบาและขนาดตัวรถที่กระทัดรัดทำให้ขี่ในเมืองได้คล่องสุดๆ ความสูงเบาะเหมาะกับผู้ขี่ทุกสรีระ ตำแหน่งแฮนด์และพักเท้าได้รับการออกแบบให้ได้ท่าทางการขี่ที่สปอร์ตแต่ไม่เมื่อยมือหรือหลัง เหมาะทั้งกับการขี่เล่นและขี่ทางไกล ระบบเบรกก็มั่นใจได้ด้วยดิสเบรกหน้าหลังพร้อมระบบ ABS เป็นมาตรฐานให้ความปลอดภัยสูงสุดแม้ในสภาพถนนลื่นหรือฝนตก การตอบสนองของเบรกแม่นยำและให้feeling ที่มั่นคง ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วพร้อมยาง tubeless ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและความมั่นใจเมื่อใช้ความเร็วสูง ในด้านเทคโนโลยี CBR 150R รุ่นใหม่นี้ก็ไม่แพ้ใครหน้าจอเรือนไมล์แบบ Full Digital LCD แสดงผลชัดเจนทั้งตำแหน่งเกียร์ ระดับน้ำมันรอบเครื่อง และระยะทางมองเห็นได้ชัดแม้อยู่กลางแดดเพิ่มความล้ำสมัยให้ตัวรถอีกระดับ Honda ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ อย่างสวิตช์ตัดเครื่องยนต์ไฟฉุกเฉินและไฟเลี้ยวแบบ LED ที่ช่วยให้ขับขี่ปลอดภัยและสะดวกขึ้นในทุกวัน ในส่วนของความสบาย Honda ทำได้ดีมากเบาะนั่งมีความนุ่มกำลังดีทั้งสำหรับผู้ขี่และผู้ซ้อนตัวเครื่องยนต์มีแรงสั่นสะเทือนต่ำแม้ใช้ความเร็วสูงทำให้ขี่ไกลๆก็ไม่เมื่อยเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่ที่กำลังหารถสปอร์ตคันแรก และนักขี่ที่ต้องการรถน้ำหนักเบาแต่ให้ feel แบบรถแข่งจริงๆ เรื่องความประหยัดน้ำมันก็โดดเด่นเช่นกัน Honda ได้พัฒนาเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ให้มีอัตราสิ้นเปลืองต่ำโดยไม่ลดสมรรถนะ รูปลักษณ์ที่ออกแบบให้ลู่ลมยังช่วยลดแรงต้านทำให้ขี่ได้เร็วขึ้นและประหยัดขึ้นในเวลาเดียวกัน ด้านความปลอดภัยและความทนทาน Honda ยังคงไว้ซึ่งชื่อเสียงของแบรนด์ ระบบเบรกขั้นสูงเฟรมแข็งแรงและการส่งกำลังที่ smooth ช่วยให้มั่นใจทุกการขับขี่ อีกทั้งยังมีบริการหลังการขายและอะไหล่ที่หาง่ายทั่วประเทศ ทำให้การดูแลรักษาเป็นเรื่องสบายใจ ในเรื่องของราคา CBR150R ปี 2026 รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะเปิดราคาจำหน่ายในประเทศไทยราวๆ 99,000 ถึง 102,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีที่เลือกเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและตรา Honda ถือว่าคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการก้าวเข้าสู่โลกของสปอร์ตไบค์ โดยรวมแล้ว Honda CBR150R ปี 2026 คือรถที่รวมทุกอย่างไว้ในคันเดียว ทั้งรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวสมรรถนะเร้าใจเทคโนโลยีทันสมัยและความทนทานระดับตำนาน เป็นมอเตอร์ไซค์ที่สร้างขึ้น เพื่อผู้ที่หลงใหล ความเร็ว แต่ยังต้องการความสะดวกในชีวิตประจำวัน Honda ได้พิสูจน์อีกครั้งว่า ขนาดเล็ก ไม่ได้แปลว่า พลังน้อย หากคุณกำลังมองหารถ ที่ทำให้คุณยิ้มทุกครั้งที่สตาร์ทเครื่อง Honda CBR150R ปี 2026 คันนี้ คือคำตอบของคุณนี่คือ WA Auto Review ขอบคุณที่รับชม และหากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่เรานำมาฝากกันแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าขี่ปลอดภัย และสนุกกับทุกเส้นทางครับ